นวนิยายเสียงเรื่อง อย่าร้องไห้เพื่อฉัน ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 44 ไปพักที่บ้านกันเลยนะหนู ท่านนายพลเอ่ยกับระดาวดีต่อหน้าหมอเกรียงไกรและวรุษ หลังจากทั้งหมดมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อย และระหว่างนั้นยังไม่เสร็จธุระที่สนามบินดอนเมือง ตลอดเวลาของการเดินทาง ท่านกับระดาวดีไม่ได้พูดกันเลย แม้จะนั่งแถวเดียวกัน แต่ระดาวดีก็นั่งริมชิดเกรียงไกร และมีทีท่าไม่ต้องการจะพูดกับใครเลย นอกจากเกรียงไกรเท่านั้น แล้วแต่ท่านนายพลเถอะค่ะ นั่นคือคำพูดของหญิงสาว ที่ไม่ยอมเรียกท่านว่าปู่เลยสักคำ นับตั้งแต่ได้พบหน้ากัน ทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดในใจลึกๆ ดิฉันกับพ่ออย่างไรก็ได้ หนู ท่านนายพลอ่อนใจ มองใบหน้าของเกรียงไกร ซึ่งฝ่ายนั้นก็ได้แต่ทำตาปริบๆ ลูกสาวของเขาเลือดอวดดีเต็มตัวเลยล่ะ เขาเลี้ยงระดาวดีมาตั้งแต่อายุ7 ขวบ จำได้ว่าเคยดุและตีเพียงแค่2 ครั้งเท่านั้น เหตุผลเพราะความดื้อและไม่ยอมคนนี่แหละ เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยพูดกับเขา ด้วยดวงตาวาว ไม่ว่าหนูจะเป็นใครมาจากไหน แต่หนูก็มีความเป็นคนเท่าเทียมกับทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ พ่อเกรียงไม่รักหนูก็ปล่อยหนูไปเถอะ หนูจะไปขอทานเขากินข้างหน้า ถ้อยคำนั้นมันเกิดจากการที่เขาบังคับให้เธอดื่มนมสดทุกวันในตอนเช้า แต่ระดาวดีไม่ชอบนม เธอจะดื่มแต่น้ำส้ม เมื่อถูกบังคับให้ดื่มนม เธอจึงแอบเอามันไปเททิ้ง และเมื่อเขาจับได้ จึงโมโหมาก ถึงกับเอ่ยว่า นมดีมีคุณค่าแบบนี้ คนอย่างเธอได้มีกินทุกวันน่ะดีแล้ว สำนึกซะบ้างสิว่าเราเป็นใคร เด็กอีกนับล้านล้านคน เขาไม่มีจะกินดีแบบนี้หรอก หากฉันไม่รักเธอ เธอก็ไม่มีใครรัก และเท่านั้นแหละที่เขาได้เห็นธาตุแท้ของหัวใจเธอ ว่าไง วรุษ ท่านนายพลหันไปทางบุตรชาย ฝ่ายนั้นยืนนิ่งๆอยู่ เราไปกันได้หรือยัง ผมโทรไปบอกคุณแม่แล้วครับ ท่านบอกจะส่งรถมารับ แต่ผมเรียนท่านว่า จะไปแท็กซี่ งั้นก็ไป ท่านนายพลออกเดินนำหน้า และครู่ใหญ่ต่อมา แท็กซี่คันนั้นก็แล่นฉิวไปบนถนนด้วยความเร็วปานกลาง วันนี้ถนนว่างเพราะเป็นวันหยุด ตลอดสองข้างทางผู้คนก็เงียบไม่ขวักไขว่ วรุษอดหันมามองอดีตลูกสาวของตัวเองไม่ได้ เขาเห็นฝ่ายนั้นนั่งนิ่งเงียบ เพ่งสายตาไปเบื้องหน้ารถ โดยไม่สนใจอะไรสองข้างทางเลย ซึ่งผิดปกติของคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนานนับ10 ปีเช่นนี้ จนกระทั่งถึงบ้านวโรพงษ์ น้องแพร ตามพ่อมาลูก วรุษเอ่ยกับร่างสมส่วนที่ก้าวออกมาจากรถ ยืนเด่นที่ลานหน้าตึก นายสุดกับนางชมพูสองสามีภรรยา แอบดูอยู่เบื้องหลังซุ้มตะโกดัด พอเห็นลดาวดีเท่านั้นก็ตกใจ แม่เอ้ย ทำไมเหมือนคุณมนนัก เหมือนราวกับพิมพ์เดียวกันเลยนะแก ดูสิ แม้แต่สูงต่ำดำขาวก็เหมือน โอ้ย นี่ถ้าคุณหญิงเห็นไม่เป็นลมไปเลยหรอกเหรอ แกก็อย่ามัวพูดมากอยู่เลย รีบเข้าประตูหลัง ป่านนี้คุณหญิงเรียกหาแกแล้วล่ะ ไปเร็วสิ ขณะที่สองคนผัวเมียกำลังซุบซิบกันอยู่นั้น ลดาวดีก็ยืนตัวแข็ง คอแข็ง ไม่ยอมก้าวเดินตามวรุษไป คิ้วคู่สวยของเธอขมวดจนชิดกัน แววตาบ่งบอกว่า ไม่สบอารมณ์อะไรสักอย่างในเวลานั้น วรุษชะงักก้าวเหลียวมามอง เมื่อเห็นว่าเธอไม่เดินตาม ทำไมล่ะ กรุณาอย่าเรียกดิฉันว่าลูก แล้วเรียกตัวเองว่าพ่อ ดิฉันไม่มีพ่อหรอกค่ะ มีพ่อบุญธรรมคนเดียว ชื่อเกรียงไกร ใบหน้าของวรุษเผือดสีไปทันใด น้องแพร เกรียงไกรก้าวตามมา เขาถอนใจยาวๆ อยากจะพูดอะไรออกมาตั้งหลายสิ่งหลายอย่างกับลูก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อน จึงได้แต่อัดอั้นตันใจเหมือนน้ำท่วมปาก เข้าไปเถอะหนู ท่านนายพลฝืนใจกล่าวออกมา เชิญเกรียงไกรตามสบายเลยนะ รุธพาเพื่อนไปสิลูก วรุษหันกลับไปตามทางเดินเรียบๆ เกรียงไกรเดินตามเป็นคนที่สอง แล้วตามด้วยลดาวดี ส่วนท่านนายพลเดินเข้าไปเป็นคนสุดท้าย ท่านคิดถึงภรรยาแล้วใจหาย นี่หากคุณหญิงวารินเดินได้เช่นปกติ นางก็คงเดินออกมารับท่านแล้ว เพราะทุกครั้งที่ท่านออกไปไหนๆ ทั้งตอนที่ยังรับราชการอยู่ และตอนที่ท่านเกษียณแล้ว พอรู้ว่าท่านกลับมา คุณหญิงจะต้องเดินออกมารับเสมอ ในครั้งนี้ ท่านไปอเมริกา ไปเพื่อนำสิ่งที่คุณหญิงปรารถนามาให้ แต่ไม่มีแม้แต่เงาของคุณหญิงออกมาต้อนรับ ความสะเทือนใจแล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ จนท่านรู้สึกเหมือนแน่นหน้าอกและคัดจมูก แยกจากสามคนนั่น แล้วท่านก็ตรงริ้วไปยังห้องของคุณหญิงวาริน ผู้เป็นภรรยาทันที ท่านคะ คุณหญิงแทบจะทะลึ่งพรวดจากรถเข็น เมื่อเห็นหน้าสามี มือสั่น ปากสั่นไปหมดในเวลานั้น ท่านกลับมาแล้ว นางชมพูจับร่างนั้นไว้ตามกำลังแรงของตัวเองที่มีอยู่ในเวลานี้ สงสารผู้เป็นนายจนน้ำตาซึมขอบตา คุณหญิง เป็นอะไรไปหรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่อยู่นี่นะ่ะ ท่านใช้สองมือเท้าพนักรถเข็น เพ่งมองเทื่อเรือนกายของผู้เป็นภรรยา เห็นผายผอม จนเกือบจะเรียกได้ว่าหนังหุ้มกระดูก แก้มตอบจนโหนกแก้มสูง ดวงตาลึกโหลนั้นมีน้ำตาพราวพราย เขามาหรือเปล่า คุณหญิงถามอย่างคนใจจะขาดรอนๆ เขามากับท่านไหม สามีคู่ทุกข์คู่สุขยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน มา ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอยู่มั้ง ก็เดินทางตั้งวันหนึ่งเต็มๆ โถแม่คุณคงจะเหนื่อย เด็กตัวแค่นั้นเอง ในสภาพจิตใจของคุณหญิงเวลานี้ ยังคงคิดว่าลดาวดียังคงเหมือนเดิม ตัวเล็กๆ ช่างพูด ช่างประจบ นางมีรูปลดาวดีหลงเหลืออยู่บานหนึ่ง เฝ้าเพียรวนเวียนดูอยู่ทุกวันทุกคืน ตั้งแต่คิดได้ถึงความผิดถูก และศีลธรรมที่นางควรจะมีอยู่ประจำใจ ท่านคงจะเหนื่อย คุณหญิงมองนาฬิกาหัวเตียง เห็นเป็นเวลา8 โมงเช้า ไปพักผ่อนกันเสียเถอะค่ะ สายๆค่อยเข้าหาดิฉันก็ได้นะคะ ดิฉันรอได้ สามีละจากพนักรถเข็น ชมพู แกดูแลคุณหญิงดีๆนะ แล้วเดี๋ยวสัก3 โมงตรง พาคุณหญิงไปที่ห้องนั่งเล่นข้างล่าง ห้องนั่งเล่น คุณหญิงทวนคำนั้น ทำไมล่ะคะ เราจะพบกันที่นั่น ฉันจะไปบอกน้องแพรด้วยว่า ให้พบกันที่นั่น ค่ะ คุณหญิงดูนาฬิกาอีกครั้ง เพิ่งจะ8 โมงเช้า อีกตั้งชั่วโมงเชียวหรือนี่ แล้วฉันจะคอยต่อไปไหวหรอ ต้องไหวสินะ ก็คอยมานานหลายปีแล้ว ทำไมเวลาอีกแค่ชั่วโมงเดียว จะคอยไม่ได้ ดีแล้วล่ะ เจ็บปวดให้มันสะใจไปเลย คุณหญิงคะ นางชมพูเรียกเบาๆ ว่าไงแก ทานโจ๊กซะหน่อยนะคะ จะได้มีแรง ดิฉันจะป้อนให้นะคะ คุณหญิงสั่นหน้าแรงทันที ไม่ละยายชมพู ฉันไม่หิวอะไรทั้งนั้น แต่คุณหญิงยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ ก็ฉันไม่หิว คุณหญิงวารินเลื่อนบังคับรถเข็นให้ไปอีกทางหนึ่ง แกอย่าจู้จี้ฉันได้ไหมยายแก่ คุณหญิงคะ ดูหน้าตาสิคะ ดูได้ที่ไหนกัน ความที่อยู่กันมานานทำให้นางชมพูกล้าบังคับเจ้านาย ประเดี๋ยวใครเขาก็วิ่งหนีกันเป็นแถวหรอก ทำไมยะ หน้าตาฉันเป็นยังไง ก็แห้งเหี่ยว ไร้สีสันแห่งความสดชื่นนะสิคะ สาเหตุจากที่คุณหญิงไม่ยอมทานอะไรเลย หากได้ทานโจ๊กสักนิดหนึ่ง นมอีกสักแก้ว หน้าตาก็จะสดใสขึ้น แต่ก็ตามใจนะคะ ไม่ทานก็ไม่ทาน แกอย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะ เอาชามโจ๊กมาเดี๋ยวนี้ นางชมพูซ่อนยิ้ม ก่อนจะหันไปคว้าชามโจ๊ก แล้วลงมือตักป้อนให้อย่างเต็มใจ เร็วๆหน่อยสิแก เดี๋ยวจะ9 โมงแล้ว ไม่ต้องหมดชามก็ได้ยะ ฉันจะต้องเช็ดตัวหรืออาบน้ำดีละแก เสียงของคุณหญิงวารินดังอยู่อย่างวุ่นวาย จนเรียบร้อย 3 โมงพอดี มือไม้ของคุณหญิงสั่นไปหมด ในเวลานี้ แม้แต่นางเองใจยังเต้นโครมคราม แทบว่าจะออกมานอกอก ทุกคนนั่งรอกันอยู่พร้อมแล้ว และเมื่อนางชมพูเข็นรถไปใกล้ๆ ที่ท่านนายพลนั่งอยู่ ร่างหนึ่งก็ยืนขึ้น คุณหญิงเพ่งมองร่างนั้นเต็มตา และพลันนั้นทันทะลึงพรวด มนชยา ไม่ผิดหรอก มนชยา มนชยาแน่ๆ หล่อนอยู่ในชุดที่เคยแต่งอยู่กับบ้านเป็นประจำ สีม่วงแก่บานพลิ้วไสว คุณหญิงกรีดเสียงออกมาอย่างโหยหวน ก่อนที่ร่างทางร่างจะล้มคว่ำมาทางเบื้องหน้า โดยที่ใครก็ไม่ทันได้เข้าไปรับไว้ทัน ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัว สองมือของคุณหญิงวาริน ป่ายเปะปะ ทั้งที่ดวงตายังปิดสนิท อย่ามาหลอกหลอนฉันเลยนะ มนชยา อย่ามาหลอกหลอนฉันเลย คุณแม่ครับ วรุษรวบแขนทั้งสองข้างของมารดาไว้ ขณะที่หมอประจำบ้านที่ถูกเรียกมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ยื่นสำลีที่ชุบแอมโมเนียไปรอที่จมูกของคุณหญิงวาริน ความฉุนทำให้คุณหญิงถึงกับผงะเล็กน้อย ก่อนจะลืมตาขึ้นมาในทันที ตารุธ วรุษเดินถอยหลังไปนั่งที่โซฟาหน้าเตียง เขาคิดในใจว่าไม่ใช่แต่บิดามารดาหรอกที่เห็นลดาวดีแล้วมีอันเป็นไป เขาเองก็เช่นกัน ในตอนแรกที่พบลดาวดี เขายังแทบช็อก แล้ว โอ๊ย ไม่น่าเชื่อเลย คุณหญิงวารินรู้สึกสับสน แม้จะรู้มาบ้างแล้วว่าลดาวดีหรือน้องแพรนั้นเหมือนแม่มาก แต่นางก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะเหมือนมากขนาดนี้ มันเหมือนคนคนเดียวกันมากกว่าจะเป็นคนละคน ตอนนี้เขาพักอยู่ที่ห้องแม่เขา ผมเข้าใจว่าเขาคงเอาเสื้อผ้าเก่าๆของแม่เขามาเปลี่ยนใส่ คราวนี้อย่าตกใจนะคุณหญิง นั่นคือน้องแพร คนที่คุณหญิงต้องการพบไงล่ะ น้องแพร คุณหญิงวารินพลิกใบหน้าไปมาเหมือนคนละเมอ น้องแพรหลานย่าน่ะเหรอ ทำใจได้เพียงไหนแล้ว ท่านเอ่ยถามภรรยา เห็นใบหน้านั้นซีดเซียวไร้สีสัน ก็ไม่แน่ใจว่าจะรับสิ่งต่างๆได้ไหม จะให้เขาพบเมื่อไหร่ดี เอาที่คุณหญิงพร้อมนะ ไม่ต้องลำบากหมออีก เมื่อไหร่ก็ได้กระมัง น้ำเสียงยังแผ่ว โดยดวงตาส่องประกายหม่นหมอง แต่แล้วดวงตานั้น ก็เหมือนจุดไฟวาบขึ้นมากระทันหัน นางขมวดคิ้วทันที ก่อนจะขยับปลายเท้าไปมา อะไรกัน เหมือนความตกใจนั้นรุนแรง จนทำให้นางต้องกระตุกเท้า จนเข่างอชิดตัว ก่อนที่จะผุดลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างรวดเร็ว ท่าน ขาดิฉันรู้สึกแล้ว นางกรีดเสียงออกมาดังๆ ก่อนจะเหยียดขาออกไปใหม่ แล้วชักขากลับ หมอยืนตะลึง วรุษผุดลุกขึ้นทันที เขาเห็นบิดามีอาการตื่นเต้น ขณะลูบคลำไปทั่วขาของมารดา เจ็บไหมคุณหญิง ผมจะกดแรงๆ เจ็บค่ะเจ็บ ใบหน้าที่ไร้เลือดฝาดเมื่อครู่นี้ แดงระเรื่อ ราวกับถูกสูบฉีดอย่างกระทันหัน ถอยครับถอย หมอหยิบเครื่องไม้เครื่องมือวุ่นวาย ดีใจจนสุดระงับที่เห็นคนไข้มีอาการผิดปกติไปในทางที่ดี คุณหมอ คุณแม่ผมจะเดินได้ไหมครับเนี่ย วรุษมีใบหน้าแดงก่ำ เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดพรายเต็มขมับ ทั้งๆที่อากาศภายในห้องนั้นเย็นสบายด้วยเครื่องปรับอากาศ หมอเงยหน้าขึ้น สบตา ทั้งท่านนายพลและวรุษ จากแววตาของหมอวัยกลางคน ทำให้พ่อลูกมองตากันด้วยรอยยิ้ม เป็นยิ้มแรกที่เต็มไปด้วยความปีติสุขที่มีให้แก่กันในวันนี้ จบบทที่ 44